สวัสดีครับผมชาตรี ชาแนลครับอยู่ทุ่งนา สวนครับ พิธีขึ้น พิธี พิธีลงเข็ม ทำบ้าน
ลูกเลยลูกกับหัวเสาเดินประตูกับหัวตะกี้ล่ะ
ครับผมครับ
ขาบ่ดีกันละบ่
ตั้งเสาเอกเสาโท พิธีตั้งเสาเอกเสาโท อ๋อหดน้ำ หดเสาเนาะหดเสาอ๋อ
ลูกที่ลูกไปหดแน่
หดเสากันอ๋อหดเสาหดเสา
ลุงกับน้ำเจ้าของอันเพื่อน
ครับผม ครับผมอ๋อหดเสา พี่น้อง
พูดได้มื้อนี้ยกย่อได้มื้อ
อ๋อ
ให้อยู่ดี
อ่าพยาไส้ อ๋อต้องหกเสาเดี๋ยวรถเสา เอามา เออลมเย็นเป็นสุขร่ำมีร่ำรวยร่ำรวย
เย็นบ่ดอกน้ำแข็ง
แข็งเย็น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 ครับ
เย็น
ที่ลงเสาเข็ม
ปูแม่ยา
อันนี้เสาเอก
ได้อย่าให้เป็นหยังได้ล่มก็จะให้มา
อันนี้คือเสาเอก มั่นคง อยู่เย็นเป็นสุข
โอ้ยอันใด
ลูกเชื่อหลาน
ไอ้ ม้วนม้วนแม่บ้านถ้ายกไม่ได้ก็มาจับซอยกันซื้อเด้อจับขึ้นเพราะเป็นพิธี
บ้านพลอยชาแนล นี่เจ้าของบ้านนี่เจ้าของบ้าน
ได้เวลาแล้วเอ้า
เอาถือถือมายก ยก
ยก ยกน้ำกันยกน้ำกัน
ยก
เอา เด้อล่มไหน
ลมเดินลม
เอาเอาดันไปดันไป
ดันไปดัน ดันดันเออตัวที่
พ่อพ่อ
เออชิมเอา
มันตรงก่อนมันตั้งก่อน
ระวังนะถือไว้ถือไว้นะ
บิด
เอาไม่เอาไปลูก
เอาไม่เอาไป
ระวัง
อย่ามาสู้แห้งเลยเออ
หมุนเอาไว้เด้อเสาเอกเสาเอกนี่คือเสาเอกบ้า เสาเอกพี่น้องเอ้ย
พี่หามาไก่เด้
ต้องใช้เงินพี่น้อง เงินหยอดทุกเสาเก้าเสา บ้านเก้าเสาพี่น้อง
เอา ไปไว้
หยอด ใส่เงินมีเงินทุกเสา บรรยากาศ บรรยากาศเสาเอก บรรยากาศ บรรยากาศ บ้านแม่ใหญ่พลอย บ้านแม่ใหญ่พลอยชาแนล บรรยากาศพี่น้องญาติพี่น้องมาซอยกันตั้งเสาเอก ที่เป็นบ้านหรือเป็นยังไงพี่น้องเอ้ยเบิ่งส้มเอา อยู่ท่ามกลางสวนหอม สวนหอมสวนพริกสวนมะเขือ เสาโท เสาเอกผ่านไปแล้วเสาโทพี่น้องไปเสาโท
ตัวนี้มองจมมันมองได้
เสาโท
ตัวที่ตามมันคือเราเหรอ
สามอยู่บอกสาม
การเริ่ม
เจ้าก็เอาเอาที่ไหนที่เจ้าก็ยาว
บ่พี่พี่
อ่ารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเพิ่นเว้ากัน
หางนาคนี่เนาะ
ท่านเอาดิลูก
บ่
บ่แมนบ่แมนลุง
บ่แมนบ่แมนอ่ะ
หมอภาพครับ
บ่แมนครับบ่แมน
มองว่าไม่ไล่ไปเขายองนี่เนาะ
บ่เอาบ่เอา
บ่เอา
ว่ามันถือคู่มือนี่บ่เอา
เออ
เอาดิลุง
เอาไหมเอาไหม
มองว่าไม่ไล่ไปเขายองนี่เนาะ
บ่
อ๋อใช่
บ่เอามันถือมันก็
อ่า
ห้องเก่าคำคำเขาลุมนี่เนาะ
นี่ก็บ่เอาคือกัน
อ๋อ
นี่ละ
อ๋อลำบังรวยนี่แหละ
โตมากกันนี่เออ
ลำบังรวยเลย
นี่ละโตมากนี่
ดีมาก
อยู่ดีมีแห้งกันทุกทีเดียว
แห้งลำรวย
เอาบอกนี้ละ
โชคหมาน
ตัวนี้ละ
บรรยากาศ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 ฝนตกบ้านฝนตกบ้านฝนตกแห้งแห้ง
แม่นมันไม่ใช่
โอ้พิธีพิธีรีบต้องอ่ะหลายขั้นตอนอยู่พี่น้องเอ้ยอันนี้เขาเรียกยังไงไอ้ลงลงไอ้ยกยกยก
ยกเสาเอกเสาโท
อ๋อยกเสาเอกเสาโทพิธียกเสาเอกเสาโทพี่น้องเอ้ยอันนี้เสาเอกอันนี้เสาโทเนาะ
เอาไงพวกแล้วแล้ว
เอา
เอาเลยบ่เอาหดน้ำก่อนบ่นี่
หดน้ำก่อนหดน้ำก่อน
เอาหดหด
อากาศอ่ะเสาเอกเสาโทนี่เสาเอกอันนี้เสาโท
แค่นี้ละบัดนี้ก็
เสาโทต้องทำ
ให้สมกับอยู่สุขกินเย็นเด้อน้ำมาหลาย
เอาผ้ามไปเนี่ย
ปินปินตั้งลงในแน่นมันสูงกว่า
อ่าเอาผ้ามเอาเหยียบเหยียบเอาผ้ามเหยียบเสาทำพิธีกัน
หดก่อน
เออ
พอทำพิธีครับ
ไก่เด้อพอภาพเลยเอาเหนียวเด้อ
เอามาแม่ผ้ามมาเนี่ย
ๆในภาพของสู้ในภาพในลานในภาพในเวลาเย็งขัง
ต้องรถเสา
กินเย็นได้บาทไหมบาทไหม
อ่าผมมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยครับ
อันใดดีอันใดลำรวยกำลังไหลเทมาได้บาทนี้มาให้
บัดขึ้นย้ายบัดขึ้นย้าย
ให้คอยเว้านะ
ให้เว้าเด้
ไหลมาเทมามุ่งเรื่องแล้ว
ที่เว่าผู้เดียว
เออให้คำพูดมุ่ง
แต่ละงวดแต่ละงวด
แต่ละงวดแต่ละ
ได้เป็นหันเป็นจะเจ็บจะไข่ยับไว้มีแต่แนวดีๆของมา
เจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน
งวดละสามใบ
ในชีวิตของตัวเออ
เจ้าของบ้านสองใบก็ได้
มาเบิ่งนี่นะมาเบิ่งดูแลลูกเต้าได้อีพ่ออีแม่ก็ดี
ผู้ใดเขามาอยู่มาเต้ากันเพิ่นนิยมชมชอบ
สันตัว
สั้นละ
เริ่มเย็นเริ่มเย็นอุดมสมบูรณ์เฮงรวยรวย
ไหลมาเทมาจะสุขจะเย็นอย่างเดียวเอาแล้วเงินไหลมาเทมา
รวยรวยรวย
เออ
แต่ยังว่าเมื่อคืนจ้างรถแห่
เอายังเดี๋ยวจะเปล่าเอาเอา
ถือนะตั้งอ่ะไปยกไปช่วยเจ้าของบ้านยกเจ้าของบ้านยก
เอาเลยบอกเอาเลย
เอาหนึ่งสองสามเอาเอา
ใช่ยก
เดี๋ยวมันติดมันติดมันติดขอบ ติดขอบเออดันอีกจังหน่อยเอาเอาค่อยๆดัน
ค่อยๆดัน
ดัน
ดันเข้าไป
ดันเข้าไป
เข้าไป
ระวังดันประตูออกครับประตู
ประตูออก
เอา
หมุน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 
ดันไปดันไปพ่อติดปูนดันไปช่วยกันช่วยกันดันไปพ่อ
มีเสาโท
หมุนหมุนเส้นเส้นหมุนมันดูที่ห
กลางสร้าง
คนพิษเอาคนพิษเอา
แมนแมนแมน
ไปไปไปเป็นออกหาหมอเส้นบ่เออนี่นี่แหละเออนี่แหละ
สร้างพี่น้อง ไม่ตั้งง่ายๆพี่น้องเอ้ยต้องต้องต้องทำพิธีสร้างบ้านสร้างช่องอะไร งั้นสิน้อยสิใหญ่ก็จะต้องทำพิธีพี่น้องเอ้ย หลังเล็กหลังน้อยต้องทำพิธีที่นี่เขาไม่ได้สร้างกันมั่วซั่วพี่น้องเอ้ย สร้างไปเรื่อยๆกัน มีเงินหลายก็สร้างหลาย <laughs> ช่วงนี้ต้องต้องไปเรื่อยๆก่อนตามงบประมาณ โอ้บ่ไปนั่งผ้าไปนั่งผลเสร็จเลยเล็กเล็กเสร็จแล้วเล็กเสร็จแล้วผลไปนั่งผลไป โอ้โห บรรยากาศจากสวนพริก สวนหอมมาเป็นบ้านแล้ว ต่อไปน่าจะเป็นบ้านกันหมดแล้วแถวนั้นก็เป็นบ้านกันแล้ว เป็นบ้านกันแล้วนี่ก็สวนหอม คนก็ทยอยทยอยมาปลูกบ้านกันแล้วแถวนี้ บรรยากาศ เสาเอกเสาโท กินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ยไป ยังกินแน่เนาะเจ้าภาพพี่ยังกินแน่เนาะเนาะเบิ่งไปเบิ่งกับเขาวกับน้ำเจ้าภาพกัน เดี๋ยวกินข้าวเอ๊ะไปเป๊กไปเป๊กไป เอ๊ะเอ๊ะ ไปเป๊กไปเป๊ก ยังกินแน่เนาะนะมียังกินแน่เนาะกับเขาวกับน้ำยังไงยังไงยังไง โอ้ขนมจีนครับขอบคุณขอบคุณ
ขนมจีนขนมจีนค่ะ
ขนมจีนขนมจีนนะขนมจีน ขนมจีนโอ้ขนมจีนหวานพี่น้อง
อย่าไปวาง
ไป ยังเนี่ยเอาเบียร์เพียบ เอาเบียร์เพียบปะ เอาเลย กินครับกินแซ่บๆนะครับเด้อขอบคุณนะครับขอบคุณนะขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ
แดดเป็นดอกฟ้ากินเด้อ
ขอบคุณทุกคนครับเดี๋ยวๆกิน
มาไปดีดี
เดี๋ยวป้าเดี๋ยว
ไก่น่ะนะ
โอเคเข้าใจเข้าใจนี่ก็ใกล้เบิดมือนี่ก็ได้ นี่ก็กินใกล้แล้วนะ
ครับครับ
อ่ะท่านผู้ชม กินข้าวกินข้าวกินข้าว บรรยากาศกินข้าว
อ๋อผมเอาไปไว้ให้แล้ว
ตัก อาจารย์ตักมีหนมจีน ขนมจีน อากาศ ไม่ค่อยแดดปะเนี่ย แปดโมงแล้ว วันก่อนฝนตกแรงมากเลย แรงจนเหยียบไม่ได้เลยดิน วันนี้ฟ้าเป็นใจ ฟ้าประทาน บรรยากาศดี อากาศดีอากาศดี
ใช่ท้ายเอา
อ่ะ
หอมเป็นงามงามเนี่ยท้าย
อืมถ่ายอยู่ เดี๋ยวจะไปถ่ายอยู่
เออต้องพี่ไอ้ต้องย่างไปใกล้ๆแล้วก็ยายไปนั่ง
ครับผม ครับผม อ่า ถ่ายเรื่อยเลยอะมาถ่ายเรื่อยอยู่
ไปมาพักสีนี่
ดูก่อนมีอะไรกิน เจ้าภาพ
ตักแกงให้พ่อใหญ่ไส้
เจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าภาพ
อยู่ใส่ละพ่อใหญ่ไส้
เจ้าภาพเจ้าของบ้าน
โทรหาแพ้วแด
เจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน
เอาแกงใช่ไหม
เบิกโตโตขอเบียร์สักลัง
บ่เบียร์เหมือน
บอกลูกสาวจะเป็นยังไงลูกเอ้ยขอเบียร์สักลังหน่อยนะ
เออแม่นอยู่ดอก
อืมขอเบียร์สักลังอ่าบอกน้องพลขอโอนมาโอนมาค่าช่างด้วย
แกงได้ป่าแกงได้หนีแม่นบ่แกง
ไผสิเอา
มันไม่ใช่ มันแม่นบ่
ให้ไอ้สาวดูดิตั้งเสาเอก นี่เริ่มต้น มีหลายอย่างเทพื้นอีกกั้นห้องอีกโอ้หลังคาอีก ดูไปทีละขั้นตอนท่านผู้ชม เอาเลย ไผจะมาส่งอ่ะ
เอ้าเขาก็มีคนมาส่ง
อ่ามีส่งโอเคได้นะ
มาพี่เขามามาแล้ว
อ๋ออ่าได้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  บรรยากาศ อากาศตะเวนขึ้นแล้วสวยแล้วสวยแล้วพี่น้องสวยแล้วกินเรียบร้อยแล้วงานขึ้น ตั้งเสาเอก งานตั้งเสาเอกเตรียมตัวกลับแล้วเหลือแต่ช่าง เหลือแต่ช่างเหลือแต่ช่าง ช่างทำต่อ พิธีเรียบร้อยแล้วแล้วช่างก็จะลงทุกเสาเก้าเสา ไปดูกันครับทำอะไรกัน เก็บพริกเก็บพริก สวนพริกสวนพริก เก็บพริกต่อ อะไรหลายๆป่ะ เฮ้ยพริกสวนพริก โอ้สวนพริก โอ้พริกพี่น้องพริก นี่สวนพริก เอาไปยังอ๋อสวนพริก สวนพริกพี่น้องไอ้สวนพริก กลับก่อนเด้อกลับได้ป่ะเด้อ กลับไปเด้อ วิธีเก็บวิธีเก็บเก็บยังไง อ๋อมันเหี่ยวมันเก็บประทันบ่เก็บประทันบ่
ลูกพริกมันนี่อันนี้เดียว
ฮะ
เขาฉีดทีมเดียว
อ๋อพริกสุดท้ายรุ่นรุ่นสุดท้ายแล้ว
อืม เนี่ยเขาบ่ได้ว่านปุ๋ยบ่ได้ฉีดยาบ่ได้หยังเพราะว่าเขาเอาหญ้าไว้ให้งัว
ของเขาเจ้าเสียตัดแล้วนี่รุ่นสุดท้ายแล้ว อ๋อนี่สุดรุ่นสุดท้ายครับพี่น้องรุ่นสุดท้าย นี่คือรุ่นสุดท้ายคือไม่เอาแล้วจะตัดทิ้งแล้ว โอ้เนาะ เก็บจนเมียเลยพี่ เก็บจนเมียเลยโอ้ บรรยากาศ โอเคโอเคขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายไปละ บ้านโดเดเลยเนี่ยบ้านบ้านเดียว นี่คือบ้านเดียว สร้างขึ้นมาก็เป็นบ้านเดียวแล้วเนี่ย สร้างขึ้นมาก็เป็นบ้านเดียวแล้ว โอ้ มันต้นยังเนี่ยมันต้นยังไงดีต้นยังเนี่ย เขาเรียกต้นยัง ฮะ ต้นกระย่อมบ่แม่นบ่ มันเป็นต้นผักหวานบ่แม่นตัวนี้ ต้นกระย่อม พิธียกเสาเอกเสาโท ที่ยกเสาเอกเสาโท ที่ยกเสาเอกเสาโท เสาโท อ่ะ ตามได้ อ่ะ
หลวงปู่คุณนี่เลยไป
เมื่อไหร่จะมาล่ะ
หลายหมื่นเลย
น่ะคือว่าโอ้ยเมื่อไหร่ เขาจะสิลงเมื่อไหร่
ไว้ให้ไป
สิลงเมื่อไหร่
เมื่อไรพวกกัน
โอเค เขาจะสิลงเมื่อไหร่ อ๋อเมื่อไหร่จึงลงกันไหมเนาะโอเค โอเคเศร้าเข้าใจเข้าใจ อ่าขอบคุณ
อยู่สองเหรียญสามเหรียญ
โอเคได้ได้
สามแปดสามสี่สามหก
โอเคได้ได้ อ่ะ อ่ะเอาละบรรยากาศ เอาละถ่าย สร้างจะช่าง อ่ะเจ้าของบ้าน เฮงเฮงมันมัน รวยอ่ะ สวน กลับมารีวิวครั้งท่านผู้ชม บรรยากาศยามแลง เช้ามานี่แหละ เช้ามาตั้งเสาเอก อันนี้ช่างทำ ขึ้นมาแล้ว ช่างเอาขึ้นแล้วเสาเอกโอ้ บ้านหลังน้อยๆแต่น่ารักน่ารัก บ้านหลังน้อยๆแต่น่ารักน่ารักเออน่ารักดี เออยังไม่มีนี่ก่อน มีงบประมาณมุงราคาก่อน เอาทีละขั้นตอนกัน ทีละขั้นตอน บรรยากาศ
มันบ่ได้แคบดอก
เออได้ได้สองที่นอนในที่นอนจะเป็นไงที่นอนที่นอนอยู่ตรงไหนอ๋อเข้าไปนะเออเข้าไปเลย
ประตูใหญ่โลกเขา
อ๋อโอเคได้ได้ครับ บรรยากาศ
อากาศดีได้ย่ำแรงนวลโพดแล้วลูก
บรรยากาศ
อากาศมันโล่ง
จะทำเป็นสตูดิโอไง ฮะ จะทำเป็นสตูดิโอ เขาว่ายูทูบเบอร์ต้องมีอะไรฮะ โคกหนองนา นี่คือ เดี๋ยวโคกหนองนาต้องไปทำที่นาเนาะ สีอันนี้อันนี้ทำบ้าน ทำเป็นสตูดิโอกัน บรรยากาศก็เหมาะดีเนาะรอบๆนี่โอ้บรรยากาศเหมาะดี ท่านผู้ชมเอ้ย ยามแลงก็เงียบดีสงบดี บ้านเดียว บ้านเดียวบ้านเดียว แล้วก็รีวิวให้ท่านผู้ชมดู ว่าจะเป็นอย่างไร นกน้อยทำรังแต่พอตัว เป็นเรื่องในการเริ่มต้นชีวิต ไปอยู่กรุงเทพนานแสนนานครับ กลับมาอยู่ท้องทุ่งนา เหมือนนกบินกลับรัง นี่ครับ เจ้าของที่มาอาศัยเจ้าของที่อยู่ สีให้ที่พักอาศัย แล้วก็รีวิวนี่คือเสาเอก โน่นเสาเอกอยู่โน่นนี่คือเสาโทเป็นว่าสีนี่เสาโทใช่ไหม อันนี้เสาโท โน่นเสาเอกอะโน่นเสาเอก นี่เสาโท โอเคครับโอเค บรรยากาศตอนเช้า ตะวันขึ้น เจ็ดเจ็ดโมงกว่าแปดโมงแล้ว รีวิวบ้าน จะมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วเดี๋ยวแต่มุงราคา ก่ออิฐ โอเคนะสีวัดดู นะการนะสีวัดดู ขี่เสาเสารั้ว บรรยากาศสวนหอม สวนหอมสวนหอม มีปลูกหญ้าด้วย ปลูกหญ้าให้วัวด้วยไปดูด้วย ตัดหญ้าให้วัว ที่นี่มีปลูกพริกปลูกหอมปลูก มะเขือ แล้วก็ปลูกหญ้าให้วัวด้วย แล้วก็เป็นสวนหอมละตรงนี้เป็นให้วัวกินหญ้าก่อน กินหญ้าก่อน ไม่ถ่ายไป วิธีตัดหญ้า วิธีตัดหญ้า โอ้หญ้าให้วัว การปลูกหญ้าให้วัว โอ้ คือตัด วัว เอาตัดกันไป <laughs> มานี่นี่ ลองตัดเลยเนี่ย ตัดหญ้าให้วัว โอ้ หญ้าให้วัวเนี่ย โอ้โหเสียว โอ้ โอ้ ฝีมือฝีมือ หญ้าให้วัว อันนี้ปลูกหอม อันนี้ปลูกหอม อันนี้คือปลูกหอมแล้วเนี่ย นี่ปลูกยังยังไม่ปลูก นี่ปลูกหอม หอม หอมนี่มะเขือ ตัดหญ้าให้วัวปลูกอันนี้ต้องปลูก ต้องปลูกหญ้า วัว ดูสวนมะเขือกัน เขือยังมีไหม น่าจะหมดแล้ว น่าจะหมดแล้วมะเขือ แต่ก็ยังขึ้นมาได้ขึ้นมาเรื่อยๆลูกแก่หล่นหมดแล้ว หล่นหมดแล้ว หล่นตามหล่นตามพื้นกินได้ไหม เน่าหมดแล้ว ตัดใหม่ ตัดเพื่อให้มันขึ้นลูกใหม่ ให้ขึ้นลูกใหม่ สวนมะเขือ มะเขือ นี่คือสวนหอม หอมปลูกหอม นี่คือสวนหอม สวนหอม สวนหอม แบ กินอะไรครับ กินอะไรครับ แบ สวนหอม คือน้ำบาดาล เจาะแล้วก็เสาลงไปเลยเอาท่อ พี วี ซี ลงไป เสียบปลั๊ก ก็เป็นสวนพริก ก็เป็นสวนพริก ตอนนี้มันเป็นบ้านแล้ว ปลูกบ้านแล้วทำบ้านแล้ว เอาหนังสือ ว่าไง ลุง เป็นไงเสาเอกเสาโท
นี่ลุง ลุง นี่นี่นี่เมตรสามสิบครับ